Se, mamma, jeg gjør to på likt.
Ja, หั่นสตรอเบอรี่
To på likt, mamma.
Hvor mye er det sånn her? Bare titte på. Jeg har masse jordbær.
Og så tre sånn.
Ja. เราจะมาทำ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีครับ วันนี้ Thai Udon in Norway lager
สมูทตี้
Smoothie. Du er gul på nesen.
<laughs> น้ำปั่น
Du er fortsatt gul.
นี่เราจะมาทำน้ำปั่นนะคะ ใส่ลงไปเลย ราสเบอร์รี่แช่แข็ง ราสเบอร์รี่แช่แข็ง แล้วก็ใส่
Eplejus.
น้ำแอปเปิ้ล ครึ่งเครื่องนะคะ
Ja.
Nå har banan oppi.
Skal jeg skrelle den? Ja. Skal jeg bare ta hele oppi?
Deler i tre. Ogใส่
Da må jeg dele med
Bare knekke. Kan du se det?
Jo. En.
Vanskelig å åpne.
To. Å nei, den er fast.
Ja da.
Der.
ก็ใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ต 2 ช้อน 2-3 ช้อนแล้วแต่ เอาใส่ 4 ช้อนไปเลย
Det ser godt ut.
Det er godt ut.
เสร็จแล้ว Ferdig. เสร็จเรียบร้อย
Så
Ja, kjempebra. Alle, bok opp alle.
Den.
เดี๋ยววันนี้อาหารเราง่ายๆนะคะ อันนี้คืออาหารวันแรงงาน Spisa, Jonas. วันแรงงานอยู่บ้านเล่นๆนะคะ พักผ่อนสบายๆ กินข้าวกับปอเปี๊ยะแล้วก็มีเค้กนิดหน่อย แล้วก็มีน้ำปั่น โยเนสทำเอง โอเค กินกันเลยค่ะ Godt. ดอก Forget Me Not ดอกอย่าลืมฉันนะคะ ขึ้นเต็มเลย อันนี้เป็นที่ฝังศพของลูกหมาเรา ลูกหมาเราฝังศพอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงแต่นี่ดอกไม้เต็มเลย Forget Me Not นี่ที่ฝังศพลูกหมา นอนอยู่ตรงนี้ อ้อมนะเจ๊ดูป้ายตู้รับจดหมายสิมีอะไรไหมมีจดหมายถึงเราไหม Ingenting? โอ้ย ฮะ ตู้รับจดหมายสิมีอะไร โอ้ย จดหมายถึงใคร
Det er den til deg.
ทำไมอ๋อเป็นที่
Og så den er til pappa.
Ja, vi lägger den inni. Vi väntar. Springa ut, lägger den i. ที่แม่กับที่pappa รอลูกชายแป๊บหนึ่งเอาจดหมายไปเก็บ Nei, du må lukke dør òg, ser du dør åpen, ser du det? Når du kommer ut, du må lukke dør. อ๋อ ดอกไม้ก็เริ่มจับช่อแล้ว ดอกไม้เริ่มจับช่อ ดอกไม้ ดอกไม้เริ่มแล้ว โอ้ ตอนนี้ต้นลูกพลัม ลูกพลัม อันนี้ดอกลูกพลัมกำลังจะออก มาดูต้นเล็กเรา นี่ต้นเล็กนี่ลูกพลัมออกแล้วนะคะ ดอกลูกพลัม ดอกลูกพลัมสวยมาก Sånn, nå kan vi gå på tur. Nei, hva har du med deg?
Min egen is.
Is? Ja, nå går.
Min egen is.
Ja, lager du is sjøl?
Ja.
Nå da går vi på tur. Ok.
Mamma, hvordan skal jeg spise hele isen? Kan ikke det. Hæ? Skal jeg se koste den?
Ja.
Jeg bare lukter nå.
Hva? Hvorfor ikke spise?
Ja, men nå er han frosset i sidene.
Å, du må
Så jeg glemte å ta varmt vann rundt.
Nei, men det når du holder, så går det ikke. Ja.
Ja, men jeg holder jo i håndtaket her nede.
อันนี้ผลงานของเรานะคะ เราไปเก็บอะไรนะ นี่เราไปเก็บกระเทียมป่ามา เรามาปลูกแถวบ้านเรา ทะเล
Du ikke bare plukke store
Ja, men det tenker jeg ikke plukke. เตี้ย อันนี้ปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ปลูกปีที่แล้ว นี่เห็นไหม นี่ 2 ปี เรามาปลูกแค่ไม่กี่ต้นเองนะ นี่เดี๋ยวเราไปดูอีกกลุ่มนึง อันนี้กลุ่มแรกนะคะ ที่เราปลูกไว้ เดี๋ยวกลุ่มที่สองเรามาดู โอ้ย อีกไม่นานตรงนี้ ไม่ต้องไปไกลถึงบ้านพี่พรแล้ว นี่เห็นไหม นี่ อันนี้กลุ่มนี้ก็เยอะมาก อันนี้เราปลูกไว้ปี 2 ปีนะคะ เดี๋ยวนี้มันเต็มเลยเห็นไหม นี่มันลามลงมา มันลามลงมาใต้นี้เลย นี่เต็มเลย นี่อีกไม่นานเราได้กิน เอ้า มีผักกูดด้วยเหรอ แต่แบบผักกูดรุ่นนี้กินไม่ได้ โอ้ย ผลงานเราใช้ได้เลย โอ้ย ดีใจ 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 มีที่เก็บกระเทียมป่า ต้นนี้ ต้นนี้คล้ายๆต้นผักกูด แต่ว่าอันนี้ นี่ อันนี้ที่กินไม่ได้นะคะ ดูลักษณะ มันไม่มีร่อง ไม่มีร่องที่ก้าน แล้วก็ตรงนี่มันจะเป็นขนๆ อันนี้คือกินไม่ได้นะคะ วันนี้เรามาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นแถวบ้าน เดินเล่น พักผ่อนสบายๆก่อน ดอกไม้ขึ้นตามธรรมชาตินะคะ เริ่มขึ้นแล้ว ไม้นะคะ นี่เรามาชมดอกไม้ ดอกไม้ป่ากัน นี่อยู่ตรงทะเล ตรงทะเลบ้านเราเอง นี่เรามาชมดอกไม้นะคะ ตรงทะเลบ้านเราเอง โอ้ สวยมากเลยดอกอันนี้ ไม้นี้สวยมากเลย